ยังอยู่ที่เรื่องราวดีๆนะครับแต่นี้เป็นวงการการแพทย์แผนไทยกันบ้างคือคนไทยกับยุงเนี่ยเราเกิดมาคู่กันเลย
ค่ะ อืม
คือยุงเนี่ยเป็นพาหะนำโรคหลายอย่างนะครับคนไทยเราเองก็มีวิธีการป้องกันยุงหลากหลายนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องน่ายินดีใหม่ในวงการการแพทย์แผนไทยของเรานะครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ชื่อว่าฟ้าทลายยุงนะครับสารสกัดเนี่ยมาจากฟ้าทลายโจรนับว่าเป็นครั้งแรกของโลกด้วยซึ่งฟ้าทลายยุงนี้เนี่ยมีสรรพคุณสามารถไล่ยุงได้นานเกือบ3ชั่วโมงนะครับมีความปลอดภัยใช้ได้ทั้งคนและสัตว์เลยครับ
ค่ะ ใช่
มูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรโดยเภสัชกรหญิงดร.สุภาพรปิติพรประธานกรรมการบริหารฝ่ายพัฒนาภูมิปัญญาไทยและเภสัชกรหญิงอาสาลาชาวเจริญเภสัชกรชำนาญการศูนย์หลักฐานเชิงประจักษ์ด้านการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยทางเภสัชเขาได้ร่วมกันแถลงข่าวเปิดตัวฟ้าทลายยุงนี้นะครับซึ่งเป็นสารสกัดจากฟ้าทลายโจรในงานเนี่ยมีการเสวนาแล้วก็นำเสนองานวิจัยเกี่ยวกับประสิทธิภาพของสมุนไพรฟ้าทลายโจรและก็สมุนไพรอีก 20 ชนิดที่มีสรรพคุณไล่ยุงแล้วก็กันยุงกัดด้วยนะครับ ซึ่งผลจากการวิจัยเนี่ยพบว่าฟ้าทลายโจรมีสารที่เรียกว่าแอนโดรกาโฟไลน์นะครับมีฤทธิ์ในการยับยั้งการวางไข่ของยุงลายขับไล่ยุงแล้วก็ฆ่ายุงได้หลายชนิดจึงสามารถใช้ควบคุมยุงที่ดื้อต่อยาฆ่าแมลงได้นะครับอีกทั้งยังมีคุณสมบัติที่ไม่ระคายเคืองต่อผิวหนังมีความปลอดภัยใช้ได้ทั้งคนและก็สัตว์จนพัฒนามาเป็นผลิตภัณฑ์ไล่ยุงอย่างที่กล่าวมาเนี่ยนะครับซึ่งถือว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการทำผลิตภัณฑ์ครั้งแรกของโลกเลยนะครับที่ใช้สูตรธรรมชาติไม่ใช้สารปรุงแต่งไม่มีสารเคมีจัดทำมาในรูปแบบของสเปรย์สะดวกในการใช้งานซึมไวแล้วก็มีกลิ่นหอมสดชื่นด้วยนะครับคือเรียกได้ว่าเจ้าฟ้าทลายยุงนี้เนี่ยผ่านการทดสอบจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ว่าสามารถไล่ยุงได้นานกว่า 3 ชั่วโมงและก็ผ่านการทดสอบความปลอดภัยไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองแก่ผิวหนังจากศูนย์ทดสอบเครื่องสำอางเดิมสแกนเอเชียนะครับซึ่งก็เป็นสถาบันที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลด้วยครับ
ใช้กับ สุนัขและแมวได้ เพราะสุนัขและแมวเนี่ยมีผิวที่บอบบาง แล้วก็เด็กและผู้หญิงเนี่ยก็มีผิวที่บอบบาง ก็เป็นอย่างที่บอกว่าเป็นเป้าหมายของยุงนะคะ เราก็คิดว่าหนึ่งต้องปลอดภัยไม่ระคายเคืองนะคะ ก็เป็นวัตถุประสงค์หลัก ครั้งแรกของโลกที่มีขวดอย่างนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีงานวิจัยว่าเขาเนี่ย ไปฆ่าลูกน้ำยุงลาย นะคะ เพราะฉะนั้นแกทำเป็นขวดในขวดแรกแน่นอน ไม่มีที่ไหนที่แรกนะคะ แล้วก็ที่แรกมากกว่าก็คือว่า เดี๋ยวนี้เวลาเขาทำอะไรเนี่ยต้องแพงต้องเป็นความลับต้องสิทธิบัตร แต่เป็นขวดแรกที่ นำความรู้มาสู่ของชน
น่าใช้มากๆเลยนะครับอยากจะมีสักโหลหนึ่งเอาไว้กันยุงซะหน่อยนะครับคือถ้าเกิดเราไปดูสถานการณ์โรคจากยุงแล้วก็ไข้เลือดออกในประเทศนะครับที่นับวันเนี่ยก็มีจำนวนเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องส่งผลร้ายถึงขั้นเสียชีวิตทำให้ทางอภัยภูเบศรเองนะครับก็มีแนวคิดที่อยากจะช่วยสังคมผ่านการใช้ศักยภาพของสมุนไพรถือเป็นการแสดงภูมิปัญญาของคนไทยแล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรได้อีกด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถไปหาซื้อได้ที่
อืม
Facebook ของสมุนไพรอภัยภูเบศรนะครับแล้วก็ร้านค้าออนไลน์รวมถึงร้านตัวแทนจำหน่ายสามารถซื้อได้ทั่วประเทศเลยนะครับ